สวัสดีครับสมาชิก ทุกท่าน วันนี้พ่อมหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระในยุคปลายนะบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ องค์นี้เรียกว่าองค์ช้างเผือกเลยนะเพื่อนสมาชิกแตกลายงา แตกลายงาบางท่านก็เรียกว่าขาวงาช้างก็นี่แหละครับ พุทธศิลป์เนี่ยเป็นพระในยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์ดูง่ายนะครับซุ้มระฆังจะอวบใหญ่ เนี่ยพระพักตร์นี่จะมนกลมนะ เหมือนหัวตั๊กแตนท่านก็เรียกนะ เหมือนหัวบาทท่านก็เรียกนะทรงบาทนะนี่ แล้วก็ดูรักแร้ทั้งสองข้างนี่จะลึกนะ ฐานสิงห์นี่คมชัดเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ เนี่ย ท่านก็เรียกว่าเป็นคมฝานก็มีนะ เนี่ย แล้วก็ดูเนื้อด้านในนี่ เรียกว่า น้ำตาลเข้มเลยนะเพื่อนสมาชิกตามรอยปริแยกเนี่ย แต่เราจะดูด้วยกันองค์นี้ผ่านขมิ้นมาแล้วนะเพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพนะครับ ใครเชื่อก็ตามนั้นใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครดูคลิปเก่าๆพ่อใหญ่มหานี่ทำมาเป็นร้อยคลิปพันคลิปนะหลายพันคลิปแล้วนะ พิสูจน์พระนำขมิ้นหักเจาะแตก เหล็กไหล มีไหม แม่เหล็กมาดูด โอ้โหต้มน้ำร้อนแช่น้ำอุ่น แล้วก็ เอาน้ำส้มสายชูมาแช่มาผัดมาถู มาขูดให้เห็นเลยนะ ถ้าใครอยากเห็นสิ่งที่พ่อมหาพูดมาเนี้ย ท่านเข้าไปเสิร์ชดูได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนะทำให้หมดแล้ว นะถ้าจะกล่าวก็จะเป็นการซ้ำความเดิมในองค์เนี้ยเนี่ยไม่ได้เจาะข้างเหมือนกำนันท่านบอกนะ กำนันท่านบอกว่าเจาะข้างก็ได้ก็แล้วแต่เราเจาะที่ไหนท่านอยากรู้ว่าตรงไหน ควรแก่การเจาะเนี่ยเอาก็ไม่ลงจุดนี้ เหลือง มาจุดนี้เนี่ยเห็นไหมครับนี่ข้างๆที่กำนันท่านบอกนี่ก็เหลืองอีกนะองค์เนี้ย นะแต่ว่าก็อย่างว่านะถ้าสายพาณิชย์ก็จะ ขัดตาขัดใจ ไม่ผ่านท่านก็ว่าไปนะ แต่ถ้าสายอนุรักษ์เราเห็นอย่างเงี้ยบ้านๆเนี่ยก็อนุรักษ์ไว้เก็บนะ แล้วก็ไม่เคยเห็นหรอกครับองค์หลวงสิทธิ์ราคา 10-20 ล้าน หรือลงในสมุด ทำเนียบพระสมเด็จ แบบ หลายสิบปีก่อนก็ไม่ค่อยเห็นมีองค์ของหลวงสิทธิ์นะ เห็นแต่องค์ของหลวง วิจารณ์ แต่พอกล้อง วิทยาศาสตร์เครื่องไม้เครื่องมือพิสูจน์คนมีองค์ความรู้มากมายในยุคหลัง5 ปีย้อนหลังเนี่ยเขาก็ทำหนังสือบันทึกทำเนียบตามหาร่องรอยพระสมเด็จเป็นภาพสีอย่างดีนะราคาไม่แพง 400-500 ก็ซื้อได้แล้วนะ เอามาให้ดูท่านก็เปิดมาเทียบเคียงแต่ก็อย่างว่าเราก็ดูนะ บางองค์ก็อาจจะขัดตาท่านก็ไม่เป็นไรขัดตาเรา แต่ถูกตาเขาอะนะถูกตาเขาแต่ขัดตาเราก็เหมือนพระแท้นี่แหละครับนะ แท้เขาแต่ไม่แท้เราแท้เราไม่แท้เขานะแท้นี่มันปัญหาโลกแตกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยพระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้อย่างที่เขาว่าก็ถูกนะ คือถ้าหากว่าเราดูความเก่าเป็นพ่อใหญ่มหาบอกเพื่อนสมาชิกทุกครั้งนะ อันดับแรกท่านต้องใจเย็นต้องดูว่าเก่าเนี่ยเก่าที่ผ่านการแบบ เก่าแบบเร่งเก่าก็ไม่ได้นะ ไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปหมักไปตากไปทอดมาเนี่ย เราก็ดูออกทำไมเราดูออกเพราะมันไปขัดกับธรรมชาติ พระยุคต้น200ปีเนี่ยยังไง นะยุคกลาง170ปียุคปลาย150ปีเนี่ยเก่าต้อง balance กันนะเพื่อนสมาชิกต้องดูออก ถ้าใครดูความเก่าออกท่านชนะแล้วถึง 80% นะเพื่อนสมาชิกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องผ่านประสบการณ์มาก่อนนะศึกษามาเยอะดูมาแยะพูดคุยก็ พอสมควรแหละท่านจึงได้รู้ว่าแยกเก่าเก่ากับเก่า เก่าใหม่กับ เก่าจริงๆอะนะ เก่าใหม่เก่าจริงๆหรือว่าเร่งแก๊สเร่งความเก่าอย่างเงี้ย นะ แล้วท่านก็ลืมไปเลยนะว่า หลายคนก็บอกว่าแตกลายงาแตกเฉพาะด้านหน้านะ ถ้าด้านหลังแตกลายงาด้วยอย่างเงี้ย มาวางเลยเนี่ยหลายท่านบอกอย่างนั้นนะ ไม่จริงนะเพื่อนสมาชิก <coughs> โดยความเป็นธรรมชาติเนี่ยถ้าด้านหน้าแตกยังไงนะ ด้านหน้าแตกยังไงอ่ะ ด้านหลังก็ควรจะแตกบ้างไม่มากไม่น้อยถูกต้องไหมครับ นะเมื่อด้านหน้าแตกยังไงด้านหลังก็ต้องแตกบ้างนะไม่มากไม่น้อยก็ต้องแตก เพราะว่าโดยธรรมชาตินะ โดยธรรมชาติ ของเนื้อพระนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่ใช่ว่าแตกเฉพาะด้านหน้าด้านหลังนี่เฉยเลยอย่างเงี้ยก็ อันเนี้ยเป็น พ่อใหญ่มหาเนี่ยเป็นคนแรกนะที่จุดประเด็นนี้หลายคนก็โอเค ก็กล่าวพูดถึงมีหลักฐาน ชัดเจนขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆดูองค์นี้นะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันนะเพื่อนสมาชิกเมื่อเราดูเต็มองค์แล้วเนี่ยองค์นี้ฉายาท่านองค์ช้างเผือกนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ สวยไหมครับเนี่ยองค์ช้างเผือกนี่โอ้โหดูตัดกับแสงแดดอ่อนๆเนี่ย งดงามนะองค์เนี้ย แต่ ถ้าท่านมีท่านจะเอาไปขาย คนเขาไม่ซื้อท่านก็อย่าเพิ่งไปจิตตกนะ เพราะว่าพระแท้นี่ไม่จำเป็นต้องขายได้นะเพื่อนสมาชิกท่านจำไว้เลยนะ เพราะว่าแท้เราแท้เขาไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นท่านใจเย็นๆนะ ถ้าท่านมีพระแท้เนี่ยท่าน ขึ้นคอเลยนะ อาราธนาท่านขึ้นคอไว้เลย เพราะว่า เป็นพระที่ค่อนข้างจะหายากแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยดูเนื้อ เห็นไหมครับ ขาว งาช้างเนี่ยเหมือนงาช้างเลยนะเพื่อนสมาชิก เหมือนงาช้างเราดูงาช้างได้นะ เนี่ยเห็นไหมครับ ดูการแตกของท่านนะ แต่ก็แตกเป็นระเบียบเหมือนรากผักชีนะเพื่อนสมาชิกเหมือนสายฟ้าแลบท่านก็เรียกนะ เหมือนสายฟ้าแลบเนี่ยเหมือนรากผักชีเนี่ยเห็นไหมครับลงมาเนี่ย เหมือนสายฟ้าแลบเหมือนรากผักชีเนี่ยโอ้แบบงามมาก งาม อย่างว่านะงามพระมหาอาจจะไม่งามของท่านก็ได้เป็นเรื่องธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแล้วก็เพื่อนสมาชิกความเห็นของเราอะ พระแท้นี่โอ้ยเป็นล้านล้านองค์นะมันเหมาะกับ คนทุกคนที่มีองค์ความรู้ท่านก็บอกก็ถูกนะ ถ้า ท่าน ไป หาพระตามที่เขาต้องการนะก็หายากหน่อยนะ เพราะว่าแต่ละสมาคมแต่ละชมรมแต่ละสถาบันเขาก็เล่นไม่เหมือนกันนะ ความฉ่ำความนวล รูปทรงสันฐานหายาก ถ้าเพื่อนสมาชิกอยากจะได้แพงๆก็ต้องไปซื้อของเขา5 ล้าน ซื้อของเขา5 ล้านเนี่ย ไปขายท่านต้อง ขายให้ได้10 ล้านอย่างที่เขาบอกนะ แต่ท่านคิดหรือว่าเขาจะซื้อท่าน10 ล้านถ้าหากว่าเราเป็นใครก็ไม่รู้เห็นไหม เมื่ออยู่กับเราในหลายปี ไม่ออก ไปขายคืนอย่างที่เขาบอกขายคืนกลับไม่ถึง5 ล้านนะ อย่างน้อยล้านเดียวท่านขาดทุนยับเลยนะ4 ล้านเนี่ย ไอ้ที่เขาบอกว่าเก็บพระก็เหมือนการเล่นหุ้นเก็บแล้วยิ่งขึ้นก็ถูกนะ ที่เขาซื้อกันราคาแพงๆ25 ล้าน30 ล้านน่ะ เขาซื้อเฉพาะคนที่เขารู้จักคุ้นเคยกันนะเพื่อนสมาชิกเพราะองค์ที่เขาผ่านมือมาเนี่ยเขารับรองได้ว่าอยู่กับเขา5 ปีเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ได้5 ล้านนะซื้อมา25 ล้าน5 ปีเขาก็ต้องได้50 ล้าน ขนาดนั้นก็มีนะ หรือ5 ปีได้30 ล้านได้กำไร5 ล้านเป็นอย่างต่ำเป็นอย่างต่ำนะ แต่ถ้าลดลงเขาก็ไม่ขายเพราะ ในสมาคมในกลุ่มในก้อนในสมาชิกเขารู้ว่าพระนี่เป็นพระแท้ก็หมุนเวียนอยู่นั่นแหละ ก็เก็บไว้เก็บไว้นะ สบโอกาสเหมาะ เจอ คนที่เขาต้องการสะสมจริงๆอ่ะเขาก็รับไปในราคาที่เขาต้องการ นะนี่แหละคือการ ที่บอกว่า เก็บพระนะ ก็เหมือนการซื้อหุ้นนะเก็งกำไร มีขึ้นมีลงก็ถูกนั้นถูกสำหรับคนที่เขา ในแบบ อยู่อีกคลาสหนึ่งนะ คือเราต้องยอมรับนะเพื่อนสมาชิกเซียนใหญ่ๆที่เขาเป็นกันอยู่เนี่ย เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมานะ50 ปี 60 ปีแล้วแต่ละท่านน่ะ โอ้โหแบรนด์เขาเนี่ยพูดมา คือเขาลงทุนไปเยอะเขาผ่านอะไรมาแยะนะ เขาแบบ มีบาดแผลมาสมควรนี่แหละนักรบต้องมีบาดแผลนะ โอ้โหดังนั้นนี่มาถึงวันนี้ได้นี่เขาอยู่ตัวแล้วเนี่ย คำพูดเขานี่บอกว่าแท้ก็แท้นะ เทียมก็เทียมนะ อันนั้นเมื่อเราเข้าใจตรรกะตรงนี้ มันเป็น พลังงานควอนตัมอย่างหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกนะ เรามองแบบ เป็นควอนตัมอะนะ เป็นหลักฟิสิกส์นะมองเป็นสัจธรรม เราต้องมองให้มันทะลุนะ เป็น multiverse ให้ได้ แล้วเราจะเป็นสุขนะทุกชีวิตสรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราตีค่าเนี่ย เงินแบงค์พันกับเงินแบงค์ร้อยราคาเท่ากันนะ ราคา0 บาทเท่ากันนะ <laughs> งงไหม แบงค์พันกับแบงค์ร้อยหรือแบงค์20แบงค์50เนี่ย ราคา0 บาทนะเป็นกระดาษ ธรรมดานี่แหละเป็นราคา0 บาทเป็นกระดาษธรรมดานี่แหละ แต่ที่เราบอกว่านี่1,000 บาท500 บาท100 บาท20 บาทเนี่ยเพราะ เราไป ให้ราคา ก็เหมือนพระสมเด็จเนี่ย100 ล้านตั้งกันเองนะ50 ล้านตั้งกันเอง25 ล้านตั้งกันเอง10 ล้านตั้งกันเองนะ อันนี้จริงเป็นมูลค่าที่เรา เข้าไป ยึดติดนะ ดังนั้นถ้าเรามีพระสมเด็จสักหนึ่งองค์เนี่ย เหมือนพระใหญ่มหาเนี่ยก็มีนะ มีชุดใหญ่อยู่ที่คอใส่สูทใส่เสื้อทับไม่มีใครเห็นนะแต่มีอีกองค์หนึ่งที่โชว์ด้านนอกนะ องค์นี้จะเป็นองค์เก่าแก่องค์ที่แบบ เนื้อที่เซียนเขาซื้อกันเลยแหละเนื้อนี่ฉ่ำเลยแหละฉ่ำ โอ้น้ำตาลเข้มใส นะ คนที่เขามองออกเขาก็แบบ ชะแงชะเง้อมองนะแต่คนที่เขามองไม่ออกเขาก็เห็นธรรมดาพ่อใหญ่มหาก็เดินขึ้นรถเมล์ขึ้นสองแถว เดินไปทำงานเขาเห็นเขาก็แบบธรรมดาเขาคนเขาไม่รู้นะเนี่ย แต่ที่เราเชื่อเราศรัทธา เราเชื่อเราศรัทธาแล้วก็แฝงถ้าเราไม่เชื่อเราไม่ศรัทธาเราก็ ไม่ต้องแฝงนะ พระราคา20 ล้านเหมือน เซียนท่าน บอกนะราคาจะสูงปี๊ด กับกลางๆ กับระดับพวกเราทั่วไปเนี่ย นั่นหมายความว่าองค์25 ล้านบาทองค์15 ล้านบาทกับองค์ละ100 บาทเนี่ย ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยพุทธคุณเท่ากันเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนะ เอาแบบนี้ทีนี้ถ้าเรามาดูองค์นี้เพื่อนสมาชิก ดูเนื้อสิครับดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับ ไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เพื่อที่จะ ทำให้คน เป็นเจ้าของกระทู้ให้คิดว่า แท้ของเรากับแท้ของเขาไม่เหมือนกันนะ เพื่อนๆดูด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับนี่คือเขาไม่ตึงเขาจะมีเส้นมี ขยะมี รอยยุบรอยย่นรอยหดเหี่ยวอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย ย่นหดเหี่ยวม้วนเข้าไปด้านในอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเขาก็จะมาของเขาอย่างเงี้ย สวยของชาวบ้านอะนะ แต่พวกเซียนเขาคิดว่าอีกแบบหนึ่งอันนี้บล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิ์นะ ไม่ใช่เป็นองค์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์ไม่ใช่นะองค์หลวงสิทธิ์ดังนั้นพุทธศิลป์ก็จะมาแบบนี้ ดูเนื้อเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะ เพื่อนสมาชิกให้ดูใกล้ๆนะ นี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ขาวงาช้างนี่แหละครับที่มา เหมือนงาช้างไหมครับนี่ ถ้าเราเห็นงาช้างนะโคนงาช้างที่ออกจากปากโคนที่ติดกับฟันที่ติดกับ ปากเขานะงาเขาเรียกกิ่งนะ งาเรียกกิ่งนะ ไม่ใช่เรียกด้ามไม่ใช่เรียกอันไม่ใช่เรียกด้ามนะเรียกกิ่งงานะ ถ้ากิ่งงาที่ออกจากปากช้างนะที่ออกจาก ฟันช้างเลยจริงๆเขาจะสีเนี่ยสีเหลืองเหมือนกับฟันเหลืองเรานี่นะทั่วไปอย่างนี้นะ แต่ถ้าปลายงาช้างปลายกิ่งงาช้างก็จะออกขาวอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกเราสังเกตได้นะ ก็จะออกขาวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับขาวๆอย่างเงี้ย เนี่ย ความงามของเขาจะมาเป็นแบบนี้นะ เนี่ย โอ้โหแบบสวย สวยมากนะ เพื่อนสมาชิกดู ถ้าคนเป็นพระนะ คนดูเป็นนะ คนดูเป็นคนที่มีความรู้เนี่ยเขาจะแบบ คือเขาจะมีความสุขนะเวลาส่องเขาจะจินตนาการ คิดนะ เขาจะส่องเขาจะคิดเขาจะพิจารณา เพื่อนสมาชิกดู ขาวๆเนี่ยเป็นพวกผงนะ ผงพุทธคุณผงมหาราชนะผงปัตมัง ผงอิติเจผงตีนี่ซึ่งเหียอยู่ด้านในเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็เชื่อว่าหลายท่านมีอย่างพ่อใหญ่มหานี่นะแบบบ้านๆนะ มีนะมีหลายท่านนี่เราเห็นแคลไซต์อยู่ในหลืบเลยนะ นี่การแตกเขานี่เห็นไหมครับ การแตกก็ได้สมดุลกันนะนี่เนี่ยด้านนี้แตกมาเนี่ยอันนี้โยกขึ้นมาเห็นไหมครับ เชือกงอยโยกขึ้นมาด้านนี้ก็แตกยุบลงไปนี่คือการแตกที่ได้สัดส่วนเห็นไหมเพื่อนๆนี่ การแตกนี่ไม่ใช่การแตกแบบเจาะจงหรือ ตั้งใจให้แตก การทำการบิการแตกการทุบเนี่ยมันโดยธรรมชาติมันบ่งบอกได้เนี่ย แล้วก็ร่องรอยการแตกก็จะมีคราบน้ำมันตังอิ้วซึมออกมาเห็นไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยซึมออกมาแล้วหลายท่านบอกนะว่า ถ้าร่องรอยการแตกเนี้ย มีน้ำมันตังอิ้วสีดำเลยนี่ไม่ใช่ก็บอก แต่ถ้าเนี่ยร่องรอยการแตกเนี่ยมีคราบน้ำมันตังอิ้วสีน้ำตาลเหลืองอันนี้ใช่อย่างเงี้ยอย่างนี้ใช่เลยก็บอกนะ อย่างเงี้ยใช่เลยเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยใช่เลยเห็นไหมครับนี่ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่แหละคือคราบน้ำมันตังอิ้วก็ซึมออกมาจากร่องรอยการแตก แต่ละท่านบอกว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยเขาว่าไม่ใช่เขาบอกอันนั้นก็ผิดนะเนี่ย การจะดำการจะเหลืองการจะแดง ระหว่างร่องเนี่ยมันอยู่กับความนาน ขององค์พระการแตก การอยู่ ในถิ่นของพระในที่ร้อนในที่เย็นในที่ ฉ่ำในที่แตกต่างก็ทำให้อุณหภูมิแตกต่างกันออกไปนะเพื่อนสมาชิกนี่คือด้านหน้านะ พอมาดูด้านหลัง ดูด้านหลังเห็นไหมครับ เนี่ยการแตกของด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยร่องรอยการแตกของเขาเนี่ยก็จะมีเห็นไหม เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วขึ้นมาอย่างเงี้ยหลายท่านถ้าแตกเงี้ยเอาใช่เลยนะ ซื้อเลยนะเนี่ย แต่ถ้าหลายท่านเห็นว่าถ้าแตกแล้วอย่างเงี้ยมันดำหมดนี่เขาก็ไม่เอานะบางคนเขาบอกว่ามันเป็นคราบแบบ เหมือนกับคราบ ไปเติมแต่งอะนะ นานเข้าก็จะดำเขาบอก อันนั้นคือผิดนะ คือจะดำจะแดงเงี้ยมันอยู่ที่ นาน อยู่ที่ การอยู่ของพระอุณหภูมิที่เขาไปอาศัยอยู่ช่วงที่จะมาถึงเราเนี่ยเป็นยังไงนะ เพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่ แตกรากผักชีสวยไหมครับนี่ เนี่ยที่มาของว่าแตกรากผักชีนะ ยิ่งดูยิ่งคลาสสิกมากองค์เนี้ย ยิ่งดูยิ่งคลาสสิกยิ่งดูยิ่งงาม เห็นไหมครับ ยิ่งดูยิ่งงาม นี่คือด้านหลังนะ ด้านหลังนี่แตกพองามพอมาดูด้านข้าง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูด้านข้าง ด้านข้างเราเห็นบ่อน้ำตาไหมครับเนี่ย บ่อน้ำตา แบบโบราณ เห็นไหมครับนี่ความฉ่ำของท่านนะ หายากนะพระอย่างเงี้ยนะเพื่อนสมาชิก หาดูยาก เราดูทุกมุมนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เราดูทุกมุม ดูทุกจุด นี่เห็นไหมครับเม็ดแดง เม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยตรงนี้พ่อใหญ่มหานี่เอาขมิ้นลงแล้วนะ เอาขมิ้นลงสองจุดเนี่ย แดงไม่มีเลยนะไม่ปรากฏแดงเลยทั้งสองจุดเลยนะเหลืองนะ ถ้าเขาบอกว่าแดงนี่ไม่ถึงยุคนะถ้าเหลืองถึงยุคท่านว่าอย่างนั้นอันนี้คือสายขมิ้นนะ เนี่ยเพื่อนๆดูความฉ่ำของท่านนะ สวยไหมครับ งามคลาสสิก นี่คือด้านข้างนะครับ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ